วันนี้เราจะไปซื้อครัวซองกันทุกคน ไปรอคิวครัวซองที่ชื่อว่า maesalong croissant เป็นครัวซองที่กำลังอยู่ในกระแสในตอนนี้นะคะ โอ้ วันนี้ให้ไก่ขับเพชรก็จะเป็นคนนั่งแล้วก็เลยต้องถ่ายตัวเองนะคะ เป็นร้านที่ได้ชื่อว่าต้องไปรอคิวแล้วก็ขายหมดเร็วมากนะคะ ส่วนตัวยังไม่เคยลองร้านนี้ ที่อยากไปทำคลิปก็เพราะว่าลองครัวซองมาเยอะแล้วจริงๆ หลังจากที่ไปถ่ายกับพี่บูม เพชรว่าเนี่ยน่าจะเป็นร้านที่ 20 ของเพชรแล้ว เพราะว่าหลังจากถ่ายคลิปกับพี่บูมไปอ่ะ ครัวซองก็ยังส่งมาแบบไม่ขาดสายให้เพชรกินนะคะ คือดูได้จากเหนียงที่ออกตอนนี้เลย น้ำหนักขึ้นหนักมากก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าร้านนี้จะเป็นยังไงไม่เคยกินแล้วก็ ไม่เคยไปเลย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ paidon ด้วยนะคะ ถึงแล้วทุกคนตอนนี้เราอยู่แถว สามเสนนะคะ ซอยสามเสน3ก็ได้รู้ว่าร้านเนี้ยมันก็จะอยู่ใกล้กับดับเบิลพาสต้าแล้วก็บ้านนวลเลย เราเคยมาแล้วแถวนี้เมื่อกี้ผ่านหน้าร้านนะคะ คนก็มารอแล้วจำนวนนึงตอนนี้ 11 โมงเดี๋ยวเราเดินไปที่ร้านกันค่ะ ช่วงนี้ก็ไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังตัวนะคะ Social Distancing ก็ล้างมือบ่อยๆ ใส่หน้ากากด้วยนะคะ ข้ามถนนข้ามถนน ถึงแล้วทุกคนตอนนี้เราอยู่กันหน้าร้านเนี่ยเดี๋ยวขอไปจัดการคิวก่อน ยังไงอะ ก็มีคนมารอจำนวนนึงแต่ว่าเราเดี๋ยวถามเขาก่อนว่ายังไงดีไหมงงเดี๋ยวขอถามเจ้าของร้าน นี่คือคิวทุกคนก็คือค่อยๆไล่จากหัวแถว มาจนถึงตรงนี้นะคะ เราก็ตอนนี้อยู่ปลายแถวพอดีเลย ตอนนี้ 11:12 ร้านเขาเปิด 11:30 เท่าที่เราเข้าใจนะ มันก็ไม่ได้มีบัตรคิว คือใครมาก่อนก็ได้ก่อนต่อคิวกันแบบเป็นแถวมาเลยนะคะ เราก็ต่อพี่เขาคือส่วนใหญ่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีเงื่อนไขอะไรหรือเปล่า เช่นแบบว่าซื้อได้กี่ชิ้นหรือว่าจำกัดอะไรยังไงเดี๋ยวรอ 11:30 แล้วก็ ดูกันนะคะ เขาว่าไปเรียนทำครัวซองจากร้านที่ชื่อ sweet maesalong cafe ที่ดอยแม่สลองนะ ไม่ได้ไปเรียนที่ฝรั่งเศส ซึ่งเป็นร้านที่ดังมากที่ดอยแม่สลอง ใครมีโอกาสก็ไปชิมกันดูนะคะ ตอนนี้คนก็ยังหลั่งไหลมาต่อคิวเรื่อยๆเลยทุกคน อีก 7 นาทีร้านจะเปิดแล้วนะคะ ที่เนี่ยเขาก็จะขายแค่ 2 อย่างนะคะ เขาจะมีครัวซองกับควีนอามัน เป็นขนมอบแค่ 2 ตัว ไม่ทำมากกว่านี้แล้ว จะบอกว่าตอนนี้คือกลิ่นมันหอมมากมากจริงๆ ตอนแรกไกด์บอกว่าเราต้องไปอยู่ตรงประตูเพื่อให้หอมได้กลิ่นเนยใช่ปะ ตอนนี้คือยืนตรงนี้คือกลิ่นก็แรงมากค่ะ หอมมาก ตอนนี้คิวน่าจะประมาณ 20-30 คนได้อะซึ่งก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ไม่ได้โหดร้าย เขาก็จะขายเป็น 2 รอบก็คือมีรอบเช้า 11:30 กับรอบเย็นตอน 6:30 นะคะ สามารถมา walk in แบบนี้หรือว่าจะจองมาทาง inbox Facebook ก่อนก็ได้ มีคิวสำหรับ 2 อย่างนะจ๊ะ นี่ทุกคน อันนี้เป็นป้ายนะคะ เขียนว่าเช้าวันนี้หมดแล้วครับ เปิดรอบเย็น 6:30 แต่ว่าตอนนี้ยังไม่หมดนะ เหมือนเขาเขียนเตรียมไว้เฉยๆ
เขียนไว้สลับป้าย
เขียนสลับป้ายเขียนไว้สลับด้าน <laughs> เนี่ยหน้าร้านมันแบบชิคๆคูลๆมากทุกคนเพชรชอบนะ ตัวอักษรที่แบบเคยเป็นโรงพิมพ์สีหง มาก่อนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็กลายเป็นครัวซองแม่สลองแล้ว ตอนนี้คือ เนี่ย คนยืนเต็มร้านเลย ตอนนี้เหมือนเขาให้ทุกคนออกไปต่อคิวหน้าร้านนะคะ เพราะว่า ตอนนี้คือในร้านมันแบบแออัดเกินไปแล้วก็ให้ห่างกัน คนละ1 เมตร เข้าไปซื้อได้ทีละคนนะคะ จะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้หอมมากอ่ะ คุณห้องอาหารสมทรงอ่ะอยากกินเลยอ่ะ <laughs> ตอนนี้ 11:33 เริ่มขายแล้วทุกคน ครัวซองเริ่มออกมาแล้วเมื่อกี้เพชรเห็นแล้ว เดี๋ยวแกไปดูใกล้ๆก็ได้นะ คิวทุกคนก็คือยาวไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้ยาวไปถึงร้านดับเบิลโอพาสต้าละ ก็เป็นไปด้วยแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ชิลๆไม่เป็นไรวันนี้รอได้ เที่ยงแล้วทุกคน ใกล้แล้วค่ะอีกประมาณ 1 2 3 แต่เราคนที่ 4 นะ ก็ถือว่ารอไม่ได้นานมากนะ ขนมหอมมากอะตอนเนี้ย แกยืนตรงนี้ก็ต้องหอมมากๆแน่เลยใช่ไหม ใช่ ฉันตอบให้ ได้ สวัสดีค่ะ
อ๋อเดี๋ยว
ขอถ่ายนะคะ
ได้เลยค่ะ
ซื้อได้คนละกี่ชิ้นนะคะ
สาม
3 ชิ้น หนูเอาอย่างละ3
ได้เลย
ค่ะ ปกติคิวยาวแบบนี้ทุกวันไหมคะ
พี่ก็ไม่รู้เนี่ยพี่ก็เพิ่งเห็นว่าคิวยาว
จริงเหรอ
บางวันก็คนสองคนไงบางวันก็ขายไม่หมด
พี่ที่เป็นนักบินแอร์เอเชียใช่ไหม
เวรกรรม
ตอนนี้ก็ช่วยพี่เขากางถุง
ใช่แหละ
แล้วแขนพี่แบบเจ็บมากไหมคะ
การตลาด
การตลาดจริงๆคือ
บางวันก็ผิดนะบางวันก็
อ๋อระวังก็อีกข้างใช่ไหม <laughs> โอเค
ลืมซ้าย
ก็คือได้คนละชนิดละ3 ชิ้นใช่ไหมคะต่อคน
ใช่
ก่อน
ถ้ามันไม่อร่อยก็เบาๆหน่อย
<laughs> ทำไมอร่อยอ่ะเดี๋ยวบอกตามความจริง
เออก็ <laughs>
<laughs> ไปแล้วค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หนูนั่งกินตรงนั้นได้ไหมคะหัว
ไม่ได้ไม่ใช่ร้าน
อ๋อโอเค ได้มาแล้วทุกคนก็คือเขาให้โควต้าคนละ3ชิ้นต่อ1ชนิดฉะนั้น1คนก็จะได้ครัวซอง3ควีนยามัน3นะคะซื้อหมดนี่มา3คน 1,035 บาท บ้าไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรคือมีที่บ้านหลายคนยังรอกินอยู่ ตัวร้านนะคะคือครึ่งร้านมันเป็นร้านขายของมือสองอ่ะมันจะไม่ใช่ร้านเขาเราไม่สามารถนั่งได้นะร้านนะคะเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์วันธรรมดาเขาจะขาย2รอบก็คือรอบ 11:30 นกับ 6:30 นส่วนวันเสาร์จะขายบ่าย 2 ถึง 5 โมงเย็นวันอาทิตย์ปิดถ้าใครมาก็ research มาก่อนนะดูวันดูเช็คใน Facebook เขาก็ได้หรือจะ pre-order มาก่อนก็ได้นะคะไปชิม นี่จ้าได้มาแล้วคือหอมมากอ่ะ พี่เจ้าของก็น่ารักมากนะคะเมื่อกี้นี่ วู้ มีครัวซองกับควีนอามันนะคะ ควีนอามันก็คือเป็นขนมฝรั่งเศสอีกชนิดหนึ่งที่มีความคล้ายกับครัวซองคือมันทำเป็นชั้นเหมือนกันแต่ว่าส่วนผสมต่างๆมันอาจจะแตกต่างกันนิดนึงให้ดูครัวซองก่อนเลยพระเอกของเราในวันนี้ยังอุ่นๆอยู่เลยอ่ะ น้องนี่นะคะถ้าเทียบกับฝ่ามือชิ้นประมาณนี้ ข้างนอกดูกรอบมาก เนยน่าจะฉ่ำอยู่นะดูจากนิ้วเพชรที่แค่จับเนี่ยก็มันแล้ว75 บาทนะคะชิ้นนี้กินเลยไม่เสียเวลา อร่อยมาก เดี๋ยวจะกัด
ที่พี่บอมสอนไงว่าให้กินตรงกลางอ่ะ
พี่บอมบอกว่าให้กินตรงกลางตรงนี้จะนิ่มที่สุดแต่ว่าตอนนี้เมื่อกี้เพชรกัดอุ้ย คือพายุครัวซองร่วง มันหอมเนยมากทุกคนแล้วเนื้อข้างในมันฉ่ำอาจจะให้ดูชิ้นนี้มันก็ยังเป็นโพรงอยู่นิดนึงนะแต่ว่า ไม่มันพูดยากเพราะว่าเราไม่ได้ใช้มีดตัดอะแต่ว่าเรากัดเอาไปว่าเรื่องโพรงไม่เป็นไรนะ ช่างมันไปแต่ว่า มันเป็นครัวซองสไตล์ที่เราชอบเลยคือเราบอกก่อนว่าเพจจะเป็นคนชอบกินครัวซองที่หอมเนยแล้วก็เนยฉ่ำนะคะไม่ได้เป็นสายที่แบบต้องกรอบมากขนาดนั้นแต่อันนี้คือกรอบนอกนุ่มในอ่ะ แป้งคือเหนียวเลย เหนียวนุ่มเหนียวนุ่ม <laughs> ให้ดูครึ่งนี้ทุลักทุเลนิดนึงนะคะ นี่อ๋อมันดูยากนิดนึงมันดูโพงไม่ได้หรอกเพราะว่าเราไม่ได้เอามีดตัดนะแต่ว่าแบบ
อ๋อต้องตัดใช่ไหม
ใช่มีดตัดดีกว่า หอมมาก เพราะว่าเขาใช้เนยดีมากอะกลิ่นมันคือแบบกลิ่นมันมาก่อนที่เราจะกินเข้าไปอีกอะแล้วข้างในอะทุกคน ข้างในดูนะว่าเห็นไหมอะดูที่กระทบกับแสงดิคือเนยมันฉ่ำมากอะแล้วมันนุ่มข้างในมันไม่ใช่แบบอีริคเฮเซอร์ที่มันกรอบทั้งชิ้น
อร่อย หมดเลย
คิดว่าดูจากแววตาเมื่อกี้คงไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วทุกคนมาซื้อเลย อร่อย หอมมาก มาลองควีนน้ำมันดีกว่า มันก็จะเป็นแบบเป็น pastry ที่เป็นเหมือนชั้นซ้อนซ้อนกันแบบนี้นะคะ อันนี้นะดูดิมันขดเป็นก้นหอยสวยงามเลย มันก็จะเป็นขนมอบอีกชนิดหนึ่งนะคะ เป็นแป้งซ้อนกันเหมือนครัวซองแป้งเนยแป้งเนยเสริมเกร็ดความรู้หน่อยๆก็ได้ครัวซองก็คือเขาก็คือจะเอาเนยกับเนยแป้งเนยแป้งอ่ะมารีดกันเป็นชั้นๆแบบไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือเดี๋ยวนี้มันก็จะมีเครื่องรีดวิธีการรีดแบบนี้มันจะเรียกว่า lamination นะคะจะเป็นเทคนิคการทำครัวซองเลย ดูดิมันก็จะเป็นโพรงๆเหมือนกันนะข้างในเพราะมันคือการเกิดจากแป้งที่มัน ซ้อนกันเป็นชั้นๆควีนน้ำมันมันเหมือนมันหวานกว่าครัวซอง texture มันจะค่อนข้างแน่นกว่า แต่ขอเทใจให้ครัวซองอ่ะหอมมากหอมมากจริง เลอะเทอะหมดเลย เป็นชั้นสวย ไม่มีอะไรจะพูดมากมาปิดคลิป จะกลับไปตัดคลิปละครัวซองแม่สลองก็สามารถมา walk in แล้วก็สั่ง pre order ทาง Facebook Page แม่สลองครัวซองได้ ร้านจะเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์วันจันทร์ถึงศุกร์จะขาย 2 รอบคือ 11โมงครึ่งกับ 6โมงครึ่งนะคะ และวันเสาร์จะขายบ่าย2ถึง5โมงเย็นส่วนวันอาทิตย์ปิดร้านก็ แนะนำว่าถ้าไม่อยากมารอคิวอ่ะก็ pre-order มาก่อนเลย แล้วก็มารับคือสะดวกสบายมากๆนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ paidon ด้วยนะคะ เพชรจะพาไปกินอะไรไม่เที่ยวที่ไหนฝากติดตามได้เลยช่วงนี้ก็รักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยนะทุกคนใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็อย่าลืม social distancing นะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย